สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง The Magic Code หมอแมนพลังเลข พบกันเป็นประจำนะครับ ในรอบนี้เป็นดวงรายเดือนนะครับ ซึ่งจัดให้ครบทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ เป็นดวงรายเดือนพฤศจิกายน ก็จัดให้กันแบบเนิ่นๆเลยนะครับเรียกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ ราศีต่างๆนะครับ จะมีทิศทางดวงชะตาเป็นอย่างไร เราก็มาเช็คกันจะได้เป็นไกด์ไลน์วางแผนชีวิตได้นะครับ ก่อนอื่นหากท่านชื่นชอบเรื่องการตรวจดวงราศีลัคนาราศีแบบนี้นะครับ แล้วท่านยังไม่เคยกดติดตามหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้กดติดตามเอาไว้นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ใครชื่นชอบเรื่องของตัวเลขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขนำโชควันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะครับ เลขเด่นประจำวันต่างๆ หรือแม้กระทั่งเลขเบอร์มงคลเบอร์มือถือ ท่านอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะครับ กดไลค์ในแฟนเพจ Facebook ชื่อว่า The Magic Code ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับ และพิเศษสุดใครที่ชื่นชอบเรื่องของตัวเลขนะครับ ลุ้นตัวเลขเด่นประจำวันท่านสามารถเข้ากลุ่ม ไลน์ แอดนะครับ ก็แอดไลน์เข้าไปก่อนนะครับ มีแอดด้านหน้าด้วย Man เอ็ม จี ซี นะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำในการเข้ากลุ่ม ไลน์ เป็นกลุ่มลับนะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขมาเสิร์ฟให้ทุกๆวันเลยนะครับ ไปเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับ แล้วใครที่ต้องการที่จะตรวจดวงส่วนตัวนะครับ แบบมีค่าครูนะครับ ท่านสามารถติดต่อผ่านแฟนเพจ Facebook ชื่อ The Magic Code ได้เลยนะครับ สำหรับอัตราค่าบริการก็มีบอกไว้หน้าแฟนเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หมอแมนจะเปิดรับคิวนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ จำวันให้ดีนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ใครที่ติดต่อเข้ามาก่อนก็อาจจะเป็นการจองไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็จะรันคิวกันเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็บอกไว้นิดนึงนะครับว่าจองคิวอาจจะต้องมีรอกันก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้สามารถที่จะดูได้เลย เอาละครับ คลิปนี้เป็นชาวราศีธนูนะครับ ในรอบเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ชาวราศีธนูหรือว่าคนที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาราศีธนูนะครับ สามารถดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศีเลยนะครับนะดูประกอบกันไปเลยนะฮะ ชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนะครับ สิ่งที่โดดเด่นเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการงานนะ การงานของคุณเนี่ยคือดาวพุธนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงาน ปรากฏว่าในช่วงนี้นะครับที่อัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นเกษตรและมหาอุดถือว่าการงานคุณโอเคเลยนะครับ คู่แข่งนะครับ สู้คุณไม่ได้นะ ถ้าสู้เรื่องของยอดขายหรือ product ต่างๆเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยมาวินกินขาดนะครับ เพราะว่าดาวการงานเนี่ยเป็นมหาอุดเลยนะครับ ถือว่าดี เสร็จแล้วเนี่ยในวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับดาวการงานเนี่ยจะยกเข้าในตำแหน่งลาภะลาภะก็แปลว่าลาภผลนะครับหรือว่าสิ่งที่ได้นะฮะก็ยังได้ผลดีอยู่แล้วก็โยกกับดาวเสาร์เป็นคู่สมพลด้วยแสดงว่าการงานของคุณเนี่ย มีเกณฑ์ที่ได้รับชื่อเสียง ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็มีผลดี ในเรื่องของการงานนะครับ ใครที่เป็นผู้บริหารเนี่ยช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะไปเขาเรียกว่าไปสัมมนาไป มีการเขาเรียกว่าเป็นวิทยากรไม่ให้ความรู้นะครับมีการไปพูดตามสถานที่ต่างๆนะครับด้วยดาวแห่งนักปราชญ์มาเจอกันนะดาวพุธดาวพฤหัสบดีดาวนักปราชญ์มาเจอกันนะครับบ่งบอกถือว่าคนคุณเป็นคนที่มีความรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่คุณทำนะครับในกิจการการงานของคุณบางคนเนี่ยเป็นระดับขั้นผู้จัดการเป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารนะครับชาวราศีธนูต้องบอกว่าเป็นโดยบุคลิกลักษณะแล้วแบบเป็นบุคลิกบุคลิกของคนที่น่าเชื่อถือนะครับมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีความมั่นคงหนักแน่นน่าเชื่อถือเป็นหลักเป็นฐานนะครับเพราะฉะนั้น การงานถ้าเกี่ยวเรื่องของการสอนหรือว่าการ consult นะครับรวมไปถึงการให้ความรู้เนี่ยถือว่าโดดเด่นกับคุณนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้เซ็นสัญญานะครับไม่ว่าคุณจะทำงานองค์กรหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวด้วยเพราะว่าดาวหุ้นส่วนของคุณเนี่ยเข้ามาสู่ลาภะนะคุณจะมีหุ้นส่วนที่ สามารถที่จะ สร้างลาภผลให้คุณนะได้อย่างดีเลยนะครับมีโอกาสเซ็นสัญญามีโอกาสเซ็นในเรื่องของการเงินหรือค้ำประกันหรือทำประกันต่างๆซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับจะได้ผลดีตรงนี้ไม่ต้องห่วงเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะทำเรื่องพวกนี้ได้เซ็นสัญญาได้นะครับ ในเรื่องของการเงินเองก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยยังโคจรเดินหน้า ต่อเนื่องนะครับอย่างเป็นจังหวะจากโคนถือว่าดีนะครับแต่จะดียิ่งกว่านี้อีกในช่วงปลายปีนะฮะเพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยห้าธันวาเนี่ยนะครับดาวเสาร์จะเป็นเกษตรคือมั่นคงแล้วชาวราศีธนูเองนะดาวตัวตนก็จะยกเข้าสู่เดือนกระดุมพระหมายถึงว่าตัวคุณเองนะก็จะมีศักยภาพในการทำมาหากินมีศักยภาพในการเงินต่อเนื่องนะครับ แล้วชาวราศีธนูเนี่ยไม่ต้องห่วงว่า ภาพรวมดวงชะตาของคุณนะจะดียาวๆไปถึงประมาณ สามถึงสี่ ปีเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ไม่ต้องมีอะไรต้องเป็นห่วงมากนักนะครับถึงจะมีปัญหาอะไรก็มีเป็นแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง มาแค่ฉาบฉวยระยะสั้นๆนะครับ เอ่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ในเกณฑ์ความรักนะครับดาวคู่ครองดาวความรักของชาวราศีธนูเนี่ย ก็เป็นเกณฑ์ดาวการงานเหมือนกันนะครับก็คือเป็นดาวพุธเหมือนกัน พอดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ในตำแหน่งลาภะ แสดงว่าความรักคุณก็ไม่ธรรมดานะครับความรักคุณก็ดีเช่นกัน อาจจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับด้วยอิทธิพลของดาวพุธและดาวศุกร์นั้นมาอยู่คู่กัน ในสิ่งที่ต้องระวังก็คงจะเป็นในเรื่องของความรักแบบฉาบฉวยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยดาว พฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวพันธุดาวครอบครัวเนี่ยก็ยังทับลัคนาคุณอยู่ นะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่โสดอยู่นะครับยังไม่ได้มีคู่ครองเป็นตัวเป็นตนเนี่ย นะช่วงนี้ก็อาจจะ มาแบบ ฉาบฉวยนิดนึงนะครับเพราะอิทธิพลของพุธกับศุกร์เนี่ยนะมาอยู่คู่กันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าสานความสัมพันธ์ไปก่อนนะครับ ดูดูกันไปก่อนวันหนึ่งก็น่าจะได้ลงเอยกันนะสำหรับใครที่มีความรักเข้ามาในช่วงนี้นะครับหมอแมนมองว่าในระยะยาวก็ไปในทิศทางที่ดีพอสมควรนะฮะ แต่ช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรที่ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ติดขัดกันบ้างนะเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์ที่มาโยกกับดาวเสาร์นะครับอันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันอาจจะมีเข้ามาครับแต่อาจจะฉาบฉวยหน่อยนะครับ ในเรื่องสุขภาพชาวราศีธนูเนี่ยนะครับผมมองว่ายังไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ดาวประจำตัวก็ยังเข้มแข็งยังแข็งแรงอยู่นะครับเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะมีโอกาสที่ช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยคุณอาจจะได้ไปวัดนะ ไปในสถานที่ที่เป็นสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามไปถือศีลนะครับไปสถานที่ที่เกี่ยวกับศาสนา ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสกับดาวพระเกตนะครับที่ถึงกัน ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับก็ทำบุญนั่นเองนะหมั่นทำบุญแล้วก็ชาวราศีธนูเองเนี่ยต้องบอกว่า เน้นในเรื่องของการทำบุญด้วยแสงสว่างนะครับเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ก็จะเสริมเรื่องทั้งการงานของคุณนะครับเสริมเรื่องของการเงินด้วย นะครับ ดาวตำแหน่งเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ก็หมายถึงแสงสว่างอยู่แล้ว นะครับคราวนี้เนี่ยวันที่สิบหก เดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวอาทิตย์จะเข้าเป็นวินาศถ้าว่าแสงสว่าง แสงสว่างในดวงของคุณเนี่ยมันถูกดับ มันเป็นวินาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความมืดเข้ามาครอบงำอยู่บ้างเพราะฉะนั้นให้ให้คุณเน้นทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง นะครับก็จะถือว่าเสริมดวงชะตาคุณได้อย่างดีเลย นะสำหรับ เรื่องของโชคลาภนะครับถือว่า ชาวราศีธนูเนี่ย มีเกณฑ์ได้โชคอยู่นะครับมีเกณฑ์ได้โชคอยู่นะครับแต่ผมมองว่า จะมีเกณฑ์ได้โชคที่แบบดีๆเลยนะครับก็น่าจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมนะครับอันนั้นจะเด่นมากถือว่าเป็นเดือนของคุณเลยแต่พฤศจิกายนเนี่ยอาจจะ ก็พอได้ฮะแต่ไม่ได้เด่นไม่ได้เด่นมากนักอย่างวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ วันที่หนึ่งเนี่ยดาวดาวศุกร์เนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในตำแหน่ง กัมมะอยู่ยังไม่เข้าเป็นเกษตรในเรือนลาภะ นะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายหรอกนะครับก็พอมีเล็กๆน้อยๆนะแต่จะไม่ได้มากนัก นะครับก็ลองลุ้นกันดูนะสำหรับชาวราศีธนูนะฮะ สำหรับเลขนำโชคนะครับมีสามหมายเลขนะครับได้แก่ หนึ่ง เจ็ด ห้า สีนำโชคได้แก่สีแดงสีม่วงแล้วก็สีส้มนะครับ เอาละครับครบถ้วนนะครับวันนี้สำหรับชาวราศีธนูหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามไว้แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ